เดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายก็แค่มากั้นให้รู้ว่า เดี๋ยวจะมาอ้างกับทาง นำเสนอไปเลยว่าหรือจะให้ชายหาดทั้งหมดให้เมืองพัทยาดูแลเลยไหมเฉพาะชายหาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เดี๋ยวคงต้องคุยกันนะครับ
จากกรณีที่เมื่อช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา เมืองพัทยาโดยเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตรับผิดชอบชายหาดจอมเทียนได้มีการนำแผงเหล็กจำนวนหนึ่งมาปิดกั้นแนวเขตระหว่างรอยต่อชายหาดนาจอมเทียนซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลนาจอมเทียนและชายหาดจอมเทียนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเมืองพัทยาทั้งนี้เพื่อไม่ให้ใครบุกรุกทำกินในพื้นที่ชายหาดพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทางเทศบาลตำบลนาจอมเทียนได้มีการบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ในการเอาคืนพื้นที่สาธารณะชายหาดนาจอมเทียนหลังจากที่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่จำหน่ายสินค้านั้นทำให้มีการแชร์ข่าวออกไปจากหลายเพจหวั่นจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันที่ 28 มิถุนายน นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่เทศกิจ ได้ลงพื้นที่บริเวณจอมเทียนซอย 19 ซึ่งเป็นพื้นที่แนวเขตรอยต่อ ระหว่างชายหาดจอมเทียน และชายหาดนาจอมเทียน เพื่อชี้แจงการนำแผงเหล็กมาปิดกั้นพื้นที่ระหว่างสองชายหาดหวั่นภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเสียหาย นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานของเมืองพัทยา จนทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวได้ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยากล่าวว่า จากปัญหาที่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าบริเวณชายหาดนาจอมเทียน จนเกิดปัญหาตามมาหลายด้าน ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเป็นเวลานานทำให้เทศบาลตำบลนาจอมเทียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีการบูรณาการกำลังเพื่อเอาคืนพื้นที่สาธารณะให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งนี้จากการบูรณาการกำลังร่วมของหลายหน่วยงานเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาในการเอาคืนพื้นที่สาธารณะบริเวณชายหาดนาจอมเทียนเมืองพัทยาจึงได้มีการนำเหล็กมาปิดกั้นแนวเขตชายหาดจอมเทียนซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบซึ่งการนำแผงเหล็กมากั้นนั้นก็เพียงให้มีการทราบแนวเขตระหว่างสองเทศบาลโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาแสดงแนวเขตเพียง1ชั่วโมงก็มีการนำแผงเหล็กออกเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวชายหาดนาจอมเทียนและชายหาดจอมเทียนก็สามารถเดินเล่นพักผ่อนได้โดยไม่มีแผงเหล็กกั้นซึ่งหลังจากนี้เมืองพัทยาและเทศบาลตำบลนาจอมเทียนจะมีการประชุมหารือเพื่อพัฒนาพื้นที่ชายหาดทั้งสองแห่งร่วมกันต่อไป
ให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นไปได้ผมยังนำเสนอไปเลยว่าหรือจะให้ชายหาดทั้งหมดให้เมืองพัทยาดูแลเลยไหมเฉพาะชายหาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เดี๋ยวคงต้องคุยกันนะครับเพื่อที่จะให้เกิดไปในทิศทางแนวทางเดียวกันเพราะว่านักท่องเที่ยวหรือคนที่มาที่พัทยาเนี่ยบางทีก็เข้าใจไปหมดว่าทั้งหมดเนี่ยคือพัทยาทั้งหมดแหละนะครับ พอเป็นการสร้างปัญหา เราก็ไม่ได้มีอำนาจเข้าไปดูแลได้ยังไงเดี๋ยวเราลอง ดำเนินการคุยกันทั้งสองหน่วยงานนะครับแต่ประเด็นแผงเหล็กอยากจะให้จบสิ้นประเด็นนี้ไป กลัวเรากลัวจริงๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยพยายามจะผลักดันเรื่องกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสร้างรายได้เข้ากับเมืองพัทยาเนี่ยไม่อยากให้ภาพแบบนี้ ไปแสดงและให้คนเข้าใจว่ามาชายหาดแล้วมีแผงมากั้นอยู่มันเป็นแผงที่มากั้นเพียง
แค่ช่วงระยะหนึ่ง
ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองที่กลัว
ช่วงระหว่างที่เขามีการบูรณาการร่วมกันอยู่
ที่กลัวว่ามีกลุ่มคนมาอยู่ในพื้นที่เราแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวจะมีการประท้วงเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไป1ซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083-879-0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.